มาสด้าทุ่มงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เปิดโชว์รูมมาสด้า เจ พี กาญจนาภิเษกรับลูกค้าย่านบางแค มาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด ผนึกกำลังมาสด้าชลบุรีจำกัดมหาชน ทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ผุดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ มาสด้า เจ พี กาญจนาภิเษกบนพื้นที่ หกจุดสอง ไร่ มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร พร้อมให้บริการแบบครบวงจร ทั้งโชว์รูม ศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี รวมถึงเลนด่วนพิเศษแบบ Fast Track รองรับการบริการแบบเร่งด่วน มุ่งส่งมอบประสบการณ์บริการตามมาตรฐานที่ Mazda ตั้งใจ ส่งมอบให้กับลูกค้าในประเทศไทยทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เอ่อเปิดตัวโชว์รูมนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับ Mazda เจ พี กาญจนาภิเษกนะครับในส่วนของ Mazda เจ พี กาญจนาภิเษกก็เป็นไปตามนโยบาย Mazda Sales ประเทศไทยนะครับที่เราพยายามที่จะขยายเครือข่ายผู้จำหน่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูง เป็นอีกหนึ่ง area ที่ Mazda ประเทศไทยนะครับมีความภูมิใจที่ได้เปิดตัวแทนจำหน่ายแห่งใหม่นะครับในถนนกาญจนาภิเษกนะครับกับ Mazda เจ พี กาญจนาภิเษกครับ
มาสด้า เจ พี กาญจนาภิเษกเนี่ยเป็นสาขาที่สองในเขตกรุงเทพของเรานะครับ ซึ่งเดิมอย่างที่บอกเรามาจากชลบุรีนะฮะแล้วเข้ามาที่กรุงเทพ สาขาแรกคือที่ประดิษฐ์มนูธรรม แล้วก็มาสาขาที่สองนี่คือกาญจนาภิเษกสาขาเนี้ยเรามีบริการครบวงจรนะครับ มาที่เดียวจบ แล้วก็อย่างที่บอกฮะสามารถที่จะมาดูรถใหม่ หรือแม้แต่รถที่เป็น second hand pre-owned ก็ได้นะครับ หรือการซ่อมบำรุงศูนย์ต่างเนี่ยเรามีครบวงจรซึ่งทำให้สามารถที่มาแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกเอาไปเอารถไปข้างนอกรถเราจะเสร็จที่นี่แล้วก็รับที่นี่เลยครับ ก็ยินดีขอให้ทุกคนมาใช้บริการที่นี่ครับ